Solution นะครับ มาอยู่กับคุณตาเหมือนเดิมอ้าวไอตัวขี้ไปไหนแล้ววะ
อยู่ในถ้ำไม่เดียว
นี่เราได้ทีเล็กมาครับทีเล็กเบอร์อะไรวะเบอร์อะไรวะแปดเก้าแปดหกเลย
โอเคไอคลิปหลับละไอคลิปน่าจะเวลน้อย
เราได้ไอตัวนี้มาครับเอาเฮียแล้วทีเล็กไว้นู่นละ อันนี้ อยู่ไม่โดนไอ้สัตว์ นี่ก็เราคุณตามไปดี
กูอยู่ในถ้ำอ่ะเพื่อน มา
ไหนถ้ำไหนวะ
กดกด กดวีแล้วกดเข้าที่หาแล้วตามไอ เข้าไปลงมา
โอ้ยนู่นเลยนะ อ่ะเทมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาทาง
แมงป่องทำอะไรได้บ้างวะ
ไม่เคยไม่เคยจับ
อุ้ยอย่าตกใจหมด ไอ้ที่เห็นแมงป่องกูหลอนตามเลยนี่โดนอะไรกัดอะ เอาทีเล็กกูไม่ตามกูทั้งนั้น
เดี๋ยวอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยกูเรียกไม่มา ออกมาแล้ว มันตามมือเลย ได้มาสองตัว วันนี้ก็จากการมามังกรแต่ได้ทีเล็กไก่คีบมาสไปโนซอรัสโอ้ยวิ่งโคตรเร็วไอ้สัตว์โอ้โห ติดตูดมึงแหละ
เป็นต้นไม้
ผมว่าผมจะหากีก้าด้วยแหละ ผมก็เดินเดินหาว่าตอนนี้ ก็ผมผมตอนแรกผมเจอเอทีเล็กผัวเมียสองตัว เฮ้ยภาษาอะไรวะตาลอะไรอ่ะ
ไม่มันเป็นเรื่องของเกมอ่ะนี่ไม่ได้ดู
เฮ้ยทีเล็กที ทีทีเล็กทีเล็กตายเฉยเลยใครโดนทีเล็กใครเก็บทีเล็กอ่ะ
เลเวลน้อยเปล่า
อันที่ เลือดสองโดนฆ่า
มันไปห้าวใส่ตัวอื่นแล้วโดนตัวอื่นโดนตัวอื่นฆ่า พวกคอยาวพวกอะไรเงี้ย
เฮ้ยเลปเลปเตอร์ไอสัตว์ ที่ แต่ผมหากีก้านะไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ผมก็อาจจะหากีก้าแหละ
เออมาตอนนี้กลับบ้านกัน
ไหนแต่เขาพานสาวกับบ้านเขาผมไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้างเห็นปราสาทแก้วด้วยโอ้โหแม่งป่องเต็มเลยเหี้ย
อยู่ที่สลบตายแล้วเว้ยบอกไว้ก่อน
เฮ้ยในเสาเหล็ก สองตัวครับสีเขียว
ทัน ตายหมดไหนเหลือ
เฮ้ยแต่มันแดกแต่มันเล่นแมงแมงป่องตายหมดเลยวะอะไรของมึงเนี่ยมันมาพันเหี้ยอะไรกูเนี่ย เฮ้ยสิงสิงเสือเต็มเลยอะ
กันเลย
เป็นเกลือรอบไปวะแมงแมงแมงป่องก็มี มันสิงโตเสือใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ
เสือแหละ เสือดำ
เป้าหมายเราหากีก้านะครับจะเจอเปล่าแต่ผมก็วิ่งทั่วๆอยู่ตอนนี้ มีปราสาทปะตาล
เจ็บเกินท้ายเลย
มันมีอะไรข้างในวะ
ไม่รู้เหมือนกันหรอ
ผมเจอปราสาทตอนนี้ผมเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ตรงไหนวะเขาจะเอ็กซ์นี่นะนะ
มีนกมีนกมีนกด้วย
ไม่ถึงนี่ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยดิวเลยถึงภูเขาไฟอยู่แล้วนี่หว่านิดเดียวเอง ไปดูภูเขาไฟเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรับ ไปโนเวลเจ็ด
ไม่ยิงยิงธนูไม่ได้วะ
บอกหมดแล้ว
ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะผมก็ขอดูก่อน สำรวจวันนี้ผมก็พยายามสำรวจทุกทั่วนะครับเพราะว่าผมจะหาไอ้เจ้ากีก้าอยู่แต่มันก็ใหญ่มากนะ ไม่จะปราสาทเมียนผมก็เดิมก็ไม่เห็นมีเหี้ยเลย ไอ้กีก้าหายากเลยนะในเสาแล
ผมให้หายากเสมอเลย หลังจากนั้นก็จะไม่ยากต่อไป
จะหาไดโนเสาร์พยายามหาอยู่ครับตอนนี้ผมพยายามหาอยู่ผมวิ่งหามาหลายวันแล้ว เขียดตกใจหมด โอ้ยเหี้ยมีหางด้วยมีหางหางมันขนอะ อุ๊ยอีไรกัดกูไอ้สัตว์ อุ๊ยเลือดออกไอ้สัตว์ วิ่งโคตรเร็วเลยเหี้ย เดี๋ยวผมหาที่ปิดนี่ก่อน แต่พวกเหี้ยเนี่ยมันเยอะ มันขึ้นอะไรมาเนี่ยบั๊กเหรอ แต่เมนูเวลเจ็ดยังขึ้นไม่หายเลย
มันกด ตามมันอยู่ไงมันต้องไปกดปิดออกอ่ะก็ไปตรงที่เดิมอ่ะ
เฮ้ย ทีเล็กมีไฟด้วย เดี๋ยวตูนอยู่อ่ะไม่ไม่ดู มันบั๊กเพื่อมันออกไม่ได้ มันค้างอ่ะ
ไปอยู่ที่เดิมไง
มันหายไปแล้วเพื่อนมันไม่ไม่มีแล้ว
กดก็กดไปไปตรงที่ห้า
เดี๋ยวไปหาที่แอร์ก่อน
ต้องเหลือง
มันขึ้นกลางจอเลยตอนนี้มันขึ้นไอ้นั่นอ่ะ มันออกไม่ได้กูกดแล้วอ่ะ ค้างแน่ๆเลยบั๊กเหรอ
ขอแท้
ดีเกมจะหายวะ ผมดูมาไม่ใช่กิ๊ก ไอ้เหี้ยเสือไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้สัตว์กูไม่เกี่ยวฮัลโหล เจอทีเล็กว่ะ ผมดูผมดีเกมนะเหมือนมันบั๊กเลยอะการลงกูขอดีเกมก่อน
ก็ เอาแบกน้ำหนักของคนไปซะ แบกได้โคตรน้อย โอเค อืมยังเยอะเกิน ตัวมีอะไรเยอะป่ะ คูณสาม ก็เหลือเยอะแค่กันไปเลย ก็เหลือห้าร้อย เหลือห้าร้อยอีกเหรอ What the
อืม
เอา
ให้กูแบ่งแยกอยู่ยี่กู
นะครับ นี่เหลือสี่ร้อย เหลือสองร้อย นกเหลืออะไรวะ
แล้วหายครับเดี๋ยวผมให้คุณดาวพาผมบินไปถ้ำของข่าว เฮียมันเอาของผมไปหมดเลยมันเอามังกรเอา raptor ผมไปด้วย แล้วแล้วคุณตาก็เสีย raptor ไปโดนนกแดกอันนี้กูโดนค้างคาวแดก
เก็บน้ำอยากได้โพลิเมอร์วะเฮ้ยโพลิเมอร์
เอ๊ะแล้วสิงโตนั้นทำอะไรได้บ้างวะที่มึงบอกกูอะ
มันคือกิฟฟอน ก็บินได้ไง
พี่ป้อนอะ
เท่ของมันที่สุดคือมันโคตรเท่ แล้วมันก็ดีกว่านกกูด้วยมั้ง ใช้อ่านของกิฟฟอน
เอาเพื่อน เนื้อยี่สิบอัน
I S
เนื้อยี่สิบเนื้อยี่สิบเจ็ดอันจะพอป่าวะ
R นี่ไงแผนที่บ้าน นี่ไงแผนที่ทั้งหมดเลยดิว
กูตายตรงทิศเนี่ยทิศอะไรวะ ทิศสามสิบอะสามสิบกับเจ็ดสิบอะช่วงนั้นเลยอะมันมีช่วงน้ำตกอะมันมีถ้ำข้างในอะ
เท่าไหร่นะบางทีชัดๆในบ้านอ่ะบ้านไม่ดูมองยากอ่ะ
หมดอยู่น้ำไม่สัตว์
นี่แหละ นี่ไงต่อที่มีลาวาเนี่ยที่มันมีลูกมังกรต้องมีมังกรล้านเปอร์เซ็นต์
ได้เพื่อนเดี๋ยวไปเอาเอาเวอร์ของกัน แล้วไอ้ข้างล่างอะไอ้หกสิบอะอยู่ไหนหกสิบนี่ไม่มีพวกอะไรบ้าง
ไม่รู้อะไม่รู้แล้วนะ
เฮ้ยโทษโทษ
ปี
เนื้อ เน่า พอแล้วเพื่อน
เอาเนื้อแบ่ง อยู่ยี่สิบเอ็ดละ
นี่ท่านนี่ไม่มีไหม นี่มีห้า หกพันเลยนี่เฮีย
ถ้าแบ่งอะไรเดียวเราใส่อะไรกองวะ
นี่กูทำอยู่เพื่อนใจเย็นซิ
มันใส่กองเดียวหกพันอันแต่จะเชื่อ
ไม่กูไม่นี่เลยมันนึง มึงแยกกันใช่ไหมเนี่ย
ไม้อยู่ที่
ตัดให้ก็ได้ปะ
ไม่อะไปอยู่ในตัวในในคอยาวเลยไม้อะ
โอ้ยเฮีย มันไม่ติดว่ะ
เอ๊ะมีเนื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ อีเออขึ้น นี่แม่หาจุดตั้งนาน ไม้พันอุ้ยสัตว์พันกว่า เอาไม่ให้หนึ่ง
ไม้ไม่ใช้แล้วพอละ
โอ้กล่อง
เนื้อเนื้อไม่อยู่สี่สองพอแหละมึงมีเท่าไหร่
เนื้อมีอยู่สามสามสาม
โอเคได้แล้วมั้ง ไม่หมดหรอกหมดก็ให้เราสร้างเอาไฟเพิ่มแต่
ฮะ ไอตรง เอาที่ก่อน ไอสัตว์มองไม่เห็นนี่มันอยู่ทิศสามสิบอะทิศทิศ สามสิบกับเจ็ดสิบอะสามสิบแนวนอนเจ็ดสิบแนวตั้งอะ มันจะมีมันมันมีอะไรวะ น้ำตกอะ กูล่วงนั้นเลยอะที่แล้วแม่งมีถ้ำข้างในด้วยถ้ำมังขาว
กูพาไปส่งแต่กูไม่เข้าไปเพราะกูจะตาย ทำหอกมาแล้วใช่ไหม
เออ
นะบินนิ่งมาครับดอกธนูเพิ่มมา ดอกธนู ไฟเบอร์กับไอ้นั้น เอ่ออันนี้
นี่เดี๋ยวจับ
ไฟเบอร์ ไม่อะถ้าเราธรรมดามันยิงให้ตายเลย แล้วไอ้นั้นเอานกที่กูไม่อยากเข้าเพราะมันเอานกที่บินเข้าไปไม่ได้เลย สัตว์บินเอาเข้าไปนะได้เฮ้ยประตูอะไรอะอยู่โคตรเท่เลย ดูดิเห็นปะ
นะกูก็อยากรู้แต่ของไม่เอาครับไม่ไม่ต้องขอตัดเนื้อมันตรงนั้นมันเยอะอะ หน้าไม้มีธนูมนูสีน้ำเงินกูอะกูเสียดายอะดิ
เข้ารูนี้รับรองไม่ได้ออกมาแน่นอน
ทำไม มันมีอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแค่รู้สึกอย่างนั้น ถ้ำถ้ำต้องแต่เข้าถ้ำต้องเตรียมตัวไว้อย่าเอาของไปเยอะของไปเยอะตายมันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งอะถ้าเกิดมึงตกหลุมคือมึงตายแล้วของมึงจะเก็บเก็บไม่ได้อีกเลย
มันตรงน้ำตกอะไรวะ
จะเจนเพียบเลยดูดิ
วิ่งมาไกลมาก
เนี่ย ลงตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวดูวันน้ำตกนู่นวะ น้ำตกไหนวะ เป็นแม่น้ำใหญ่เลยอะ ใช่ปะ ดูด่วน ใช่ปะ ไอ้สามอันนี้ไม่แน่ใจว่าอันไหนอันอันอันใหญ่สุดมั้งใช่ปะ อยู่ไม่ได้อะ
ไปเลยใช่ไหมหน้ามันมันน้อย พักก่อน
เนี่ยแบบไอ้น้ำตกอันใหญ่สุดมั้งมันจะมีถ้ำอยู่อะ เหนื่อยอะ
มึงไม่จับเหรอโอ้โหนก นกส้นตีนแล้วไปนะ
ยืนนี่ไง แม่งจับแม่งปล่อยอย่าปล่อยเวลานะนั่นมัน เหล็กไม่มีในตัวครับไม่มีเลย แต่อาวุธอย่างเดียวแล้วของแดก
ด้วยในนกกูในนกกูมีสามร้อยเก้าสิบเก้าอันอะ
โอ้โห มันน้ำตกอะแม่แม่แม่จะน้ำตกไหนที่มีถ้ำอะถ้ำใหญ่ๆเลยอะ
รู้ไหมกูถึงใส่ไว้ในนกเยอะ
กูล่วงไปอะเฮียปีนไม่พ้น
นกมันมีความสามารถก็คือมันเหมือนกับไอ้นั้นเลยนะเว้ย เหมือนกับไอ้เหี้ยถ้ำตั้งทับของอะ
น้ำตกไหนไม่รู้วะ เฮ้ยอันนี้เหรอวะ ไหนวะถ้ำไหนวะมันมีถ้ำข้างๆอยู่อะ โหอะไรวะเนี่ยคืออะไรอะอุ้ยไอ้เหี้ยคีบ
ใช่ไหมครับดูนู้นหน่อยนะ
มันมีถ้ำ
มันไม่มีออร่าออร่าตอนตายอยู่มั้ง
ไม่เห็นเลยว่าไม่เห็นเลยอะมันอยู่ในถ้ำอะมันต้องมีด้วยใช่ไหม
แสง มั้ง ไม่ได้มีโผล่มานะไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้อันที่อะไรอะ
กินเล็กไง
เดี๋ยวไม่เอาดีวะตาลหรือว่าเราเราบินหากีก้าดีวะ ไหวไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นออร่าเขียวเลยแสงเขียว
ไม่ไม่เห็นเลย ไม่เอาแม่งอะไรมั้งเฮ้ยขี้อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะตัวยาวอ่ะ
ตัวธรรมดา
เหี้ยมันตัวใหญ่
อันนี้มึงมองเห็นแมปใช่ปะ
เออเห็นแล้วนู่นนู่นซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือนู่นซ้ายมือจะแล้วเขียวเขียวอ่ะข้างหน้าข้างหน้าตรงอีก
เฮ้ยหมู่บ้านอันนี้ อะไรไม่ได้หมดละลงมา ตัดลงนี้ไม่ได้เหี้ยเสือไอ้ดิว
เหี้ยติดติดเลย ติดเลยกูติดเลย ลองลองนะเพื่อน
แดกแดกหมดละ
ไหนเนี่ยเดี๋ยวกูลองลอง
อะไรไม่น่าไปแล้ว
ลองลองดูก่อน ไอ้เหี้ยมันป่อง ยะยะ ยิงยังไงเพื่อน หมดใช่ไหมเนี่ยเมาเหี้ยอะไรน่ะเอาฮิวได้เหรอเฟี้ยวว่ะ
อืม
เนี่ยถ้ำนี้อ่ะเพื่อน เฮ้ย
เสือ
เอามันอยู่น้ำมะ
ศพมึงนะ
เออมันอยู่น้ำอ่ะ มันขึ้นขึ้นน้ำ
อยู่
อยู่ในถ้ำเนี้ยใต้ล่างอ่ะ
อยู่ถ้ำอยู่ใต้ใต้ล่าง
เห็นเห็นถ้ำปะ
ถ้าอยู่ทางเข้าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ล่างเนี้ยนะ
อืม พี่ตกใจหมด
มึงมาทำมึงมาทำที่ save เตียงไว้ตรงนี้ก่อนดิมึงวาง ไอ้เหี้ยตรงไอ้เหี้ยเป็นถุงนอนอะไว้แถวนี้ก่อนดิ
เนี่ยเพื่อน
พอตายได้ได้มาใหม่ได้ ใช้หนังกับ หนังกับไฟเบอร์มีใช่ไหม อ๋อ
เข้าไปเข้าเข้าไปไหนหมดเลยวะ
รีบหยิบเราก็รีบวิ่งออกมาเมียนตายห่าเรา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  ติดกูติด เหี้ยมันเอาอีกแล้ว
ให้ช่วยไหมมึงก็เอาหอกแทงไปเลยเอาของแทงสวนไปอ่ะ
สู้อยู่สู้อยู่ ตามไปเลย กูด่าไว้ตีมันอะ
กูไม่อยากลงไปเพราะว่านกมันลงน้ำไม่ได้ไอ้เหี้ย
อืม งั้นช่วงนี้กูขอบใจเลยเพื่อน
ก็นกมันยากอะ ทั้งข่าวทั้งข่าวมันก็มีนะถ้าเป็นในถ้ำ
มัน
อย่าลืมเอาอานมาด้วยนะเว้ย ข้างในนั้นนะ
มีอันด้วยใช่ไหม
อานแรปเตอร์ที่ศพแรปเตอร์
อุ้ยหนัก หนักไอ้เหี้ยหนักไอ้สัตว์เอ้ยมันนึง
อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวเอานกเดินเข้ามา
หนัก เอาหนักไม่พออีกแล้ว
ใส่นกไว้ดิเนี่ยเอาใกล้ๆแล้วกด F อะ กด F ข้างๆนก
หนึ่งเก็บไม่ได้แรปเตอร์ไหนวะ
น้ำหนักเกินก็เอามาใส่นก
อืมฝากเรานะ พี่นึง ฝากมาอ่าเข้าคลัง
ข้างล่างข้างไอ้เหี้ยไปดิไอ้เหี้ย
กูหนักอะไรอีกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทิ้งของเลยนะ
ดูที่น้ำหนักตัวเลยว่าอะไรมันหนักอ่ะ อ่านอ่านหนักที่สุดในในของทั้งหมดละ โยนขยะทิ้ง เนี่ยมึงลองดูในของไหนที่มีน้ำหนักอะในตัว
อืม กูแท้จอมึงดูดีกว่าเดี๋ยวนึง เอ้าไอ้เหี้ย
มันจะมีน้ำหนักเขียนอยู่ว่าศูนย์จุดหนึ่งศูนย์จุดสองศูนย์จุดสามอ่ะ
เห็นปะ นี่เสียงกูปะ
อันนี้ ใช่
หอกเหรอ
หอกหนักอะไรยังไม่หนักได้ไงอ่ะ
หอก
แล้วมึงคราฟหอกมากี่อันอ่ะมึงคราฟหรือว่า
มันมันอยู่มันอยู่ในนี้อยู่แล้วมาเอา มีหนักอยู่เนี่ย
เหลือร้อยสี่สิบกว่าได้ไงน้ำหนักเอ้ยไม่เดี๋ยวยังนะครับอ่ะ
ธนูก็ได้อะเฮ้ยธนูมันไม่หนักนี่
เบาแล้วเดินได้ยังน้ำหนักตัว ก็ยังหนักนี่หว่า
หนักอะไรอะ
หนักเชี่ยเหรอวะในตัวไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย ไอ้สัตว์ในตัวไม่มีเหี้ยอะไรทำไมหนักขนาดนั้น
เออ ไม่รู้แม่ง
เนี่ยวิ่งได้แล้ว
เฮ้ย ฟังข่าว
มึงสรรหามึงสรรหาวิ่งไปหามัน
บอกให้กูเอาอานอานอานอยู่เนี่ย
มึงไปไหนน่ะ
อานอยู่ไหนวะ
วิ่งออก ตกแรปเตอร์มันจะมีถุงมันมีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาแล้วครับใหม่ได้แล้วอาร์แรปเตอร์ครับง่าย
มาเพิ่มมา
แต่เนื้อ
อยู่อยู่อยู่ตัวนกหมดเลย มึงเห็นมึงเห็นของไอ้ตัวนกวะ
อ่าเห็นเห็นมึงมีมึงมึงถือนะดิถือหน้าไม้ดิ
เห็น
เอาหน้าไม้แล้วใส่ดอกธนูไว้ด้วย ใส่ดอกอันนั้นนะดอกยาลบอ่ะมีอยู่ใช่ปะ
ไปละ เอาดอกอ้าวใส่อ่ะ อ่ะ
มีกี่ดอก ใส่ไป
มีสองดอกเองสองนัดเอง
ใส่ไปแล้วในตัวไอ้คือระยะนี้มึงยิงได้ปะแบบมึงยิงไปข้างล่างได้ปะ
ได้อยู่ เออหากีก้าใช่ไหม
มึงเห็นข้างล่างไหม raptor เหล็กสองตัวเห็นไหม raptor เหล็กสองตัว
นั่นจะวะ โดนแล้วเพื่อนร้อยสิบเจ็ด เอาล่วงเลย
อ่ายิงแม่งหมดเลยตัวเลย
นี่มองไม่เห็นตัวนึงปีกบ้าง
เดี๋ยววิ่งไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยปีกบังแน่เลยเพื่อนเดี๋ยวนะ อ่ะโดนแล้วร้อยสิบเจ็ดหมดแล้ว
ลงหมดแล้วยังเอ้ย
อืม
เหล็กตัวเหล็กตัวยังยังไม่ร่วงยังไม่ร่วง มันวิ่งหนีละ ลงไปซัดมันดิ ยิงมันนะไอสัตว์ไม่ใช่ฆ่ามันนะไอสัตว์ เชี่ยวิ่งหนีวะ ตัวทำไงดี
เฮ้ย ตายเลยปะเนี่ย ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอ๊ะจับเลยเวลเท่าไหร่อ่ะมีเวลเท่าไหร่บ้าง โดนเวลเท่าไหร่ ตัวนี้เวลสิบหกเวลน้อยไม่ต้องเอาเนาะเวลน้อยฆ่าดีไหม
ไม่มีเนื้อ ไม่มีเนื้อว่ะ กูอยากเอาตัวนี้ไปเลี้ยงว่ะสวยดี
ไอ้ตัวนี้ตายห่าแล้วไอ้ดิวเฮียเวลสี่สิบหกไอ้สัตว์
ยิงโดนตูดมันนี่นะมันตายเลย
โดนตูดสี่ร้อยไม่ใช่แล้วเพื่อนโดนหัวเนี่ย
ไอ้ที่กูแม่นจะโหได้ไหมวะ
จะ เอาไอ้เหี้ยใส่งั้น เลยสัตว์ อ่านไม่มี มึงต้องทำอ่านอย่างนี้ แรปเตอร์ไฟเบอร์หนังแล้วก็ไม้
เราจะกี่ก้ามาบนเนี่ย
J P
โอ้ตีสามเลยเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวโยนอาแดปเตอร์ให้
ลาก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับเพราะว่ามันดึกอะ <laughs> เจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย